สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบนะคะและในสัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่กันในหน่วยเรียนรู้ปลาตากลมนะคะและในคลิปนี้คุณครูโบก็มีนิทานเกี่ยวกับปลาจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานเรื่องปลาเจ้าปัญญา การละครั้งหนึ่งมีปลา3ตัวเป็นเพื่อนกันคือปลาใหญ่ปลากลางและปลาเล็กปลาใหญ่มีนิสัยชอบเล่นสนุกปลากลางเป็นปลาที่เฉลียวฉลาดส่วนปลาเล็กนั้นชอบเป็นผู้ตาม เพื่อนว่าอย่างไรก็ไม่โต้แย้งทั้งสามอาศัยอยู่ในแม่น้ำกลางป่าอย่างมีความสุข วันหนึ่งฝนตกหนักจนน้ำป่าไหลหลากกระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดพาปลาทั้งสามไปตามแม่น้ำ จนเข้าใกล้ที่อยู่ของมนุษย์ เมื่อสายน้ำสงบลงปลาใหญ่กับปลาเล็กก็ว่ายน้ำสำรวจสิ่งรอบๆอย่างตื่นเต้น ขณะที่ปลากลางเตือนเพื่อนๆว่าเราอย่าว่ายไปใกล้ถิ่นของมนุษย์เลยที่นั่นมีชาวประมงที่คอยจับพวกเราไปขายนะ ปลาใหญ่พูดขึ้นว่าเจ้าอย่าคิดมากไปเลยคงไม่มีอันตรายหรอกอีกสัก 2-3 วันพวกเราค่อยกลับบ้านก็ได้ ปลาเล็กได้ฟังก็เห็นด้วยปลากลางจึงต้องยอมตามใจ แต่ถึงอย่างนั้นปลากลางก็ว่ายน้ำอย่างระมัดระวังผิดกับปลาใหญ่และปลาเล็กที่ว่ายน้ำโดยไม่ระวังสิ่งใดเลย แม่น้ำบริเวณนี้มีเหยื่อล่อปลาลอยตามน้ำมาอยู่บ่อยๆเมื่อปลาใหญ่กับปลาเล็กได้กินก็ติดใจ ปลากลางเห็นเพื่อนๆไม่ยอมกลับบ้านเสียทีจึงเตือนว่าเพื่อนเอ๋ยนี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วน่าจะถึงเวลาที่พวกเราควรกลับบ้านได้แล้วล่ะ แต่ปลาใหญ่กับปลาเล็กก็ขอเลื่อนเวลาออกไปอีก ปลาใหญ่กับปลาเล็กเลื่อนเวลากลับบ้านออกไปเรื่อยๆไม่ว่าปลากลางจะพยายามเตือนอย่างไรปลาทั้งสองก็ไม่ยอมฟังจนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไปถึงช่วงเวลาที่ชาวประมงเริ่มวางตาข่ายดักปลาในแม่น้ำปลาใหญ่และปลาเล็กไม่ทันระวังจึงหลงเข้าไปในตาข่ายของชาวประมงส่วนปลากลางสังเกตเห็นตาข่ายจึงหนีรอดมาได้ ปลากางเห็นเพื่อนตกอยู่ในอันตรายก็หาทางช่วยเหลือโดยกระโดดขึ้นเหนือผิวน้ำไปมาเพื่อให้ชาวประมงเข้าใจว่าตาข่ายขาดจนปลาหนีไปเมื่อชาวประมงยกตาข่ายขึ้นมาดูปลาใหญ่และปลาเล็กจึงว่ายน้ำหนีออกมาปลาใหญ่และปลาเล็กขอบคุณปลากางที่ช่วยเหลือพวกตนเอาไว้ทั้งสองสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่ผัดวันประกันพรุ่งอีกจากนั้นปลาทั้งสามก็รีบว่ายน้ำกลับไปยังป่าใหญ่และไม่เคยออกมาใกล้ถิ่นของมนุษย์อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งย่อมพบกับปัญหาในอนาคตนะคะ และได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องปลาเจ้าปัญญานะคะจากนิทานเรื่องนี้นะคะเด็กๆจะได้สังเกตเห็นวิถีการดำเนินชีวิตของปลาที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนะคะว่าเป็นอย่างไร คุณครูโบหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากนิทานเรื่องนี้นะคะ และได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนนิทานเรื่องปลาเจ้าปัญญานะคะ เด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆจะได้ปลอดภัยจากโรค Covid-19 ค่ะและที่สำคัญต้องเป็นเด็กดีนะคะไม่ดื้อไม่ซนกับคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจเรียนตั้งใจเขียนตั้งใจอ่านตั้งใจทำใบงานที่คุณครูโบให้เด็กๆทำนะคะและอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูโบได้ชื่นชมด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาลากันไปกับเพลงนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye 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 สวัสดีค่ะ